ครับครับกกระายคาครความรดครับก็บ่อยครับเพราะว่าตอนหลังเราก็ย้ายมาอยู่คอนโดแล้วเนาะก็เหมือนแบบพยายามจะหาอะไรที่มันช่วยเหลือเราในการทำความสะอาดที่มันง่ายขึ้นครับซึ่งไดสันก็แบบตอบโจทย์เรามากครับตัว V12s ก็คือแบบสามารถทำได้ทุกอย่างเลยคือปกติถ้าเราไม่ไม่ไม่มีเครื่องช่วยอะไรมาทําเมื่อก่อนเริ่มแรกเลยใช่ไหม ผมเป็นแบบว่าไร์นวัตกรรมมากท่านเมื่อก่อนก่อนที่จะได้มารู้จักเดสันก็คือแบบว่ากวาด <c oughs> ไม้กวาดอ่ะใช่แล้วก็แบบมันใช้เวลาแล้วแบบบางครั้งฝุ่นที่มันอยู่ใต้เลึกๆอย่างนี้นเราก็ไม่สามารถกวาดไปได้ใช่พอมาได้มารู้จักเดสันก็คือทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่ไกลยอยู่ลึกแค่ไหนก็คือสามารถทําความสะอาดได้อย่างหมดจดแม่ต้องภูมิใจมากต้องภูมิใจมากเพราะว่า <c oughs> ที่บ้านเป็นภูมิแพ้ทุกคนแล้วพอมามีเดสันนี่คือแบบอาการภูมิแพ้ลดลงไปเยอะมาก ต่อไปนี้คือเราสามารถทำความสะอาดบ้านให้ได้ต่อใช่ครับก็สามารถใช้ได้ออ๋เอาเอาคอนโดเราเองก่อนบ้านอาจจะอาจจะแบบว่าต้องใช้แล้วนะใช้แล้วใช้แล้วใช่ใช่ไหมใช่แล้วใช่แล้วผมเมื่อกี้ทำแล้วใช่ไหมช่วงนี้ช่วงนี้ทำงานเยอะนิดนึงอาจจะบางวันบางวันอาจจะทำได้ครับเดี๋ยวให้แม่เล็กขอเงินทีไว้ได้เดี๋ยวให้ซื้อไว้ชั้นชั้นลาชั้นละอัน ก็คือดูี่คอนโดตัวเองก็ทำอีป่ะครับก็ทำครับเ<ม>พราะว่าฝุ่นในคอนโดก็เยอะนะพราพอแบบคอนโดมันอยู่ชั้นสูงนิดนึงมันก็จะมีฝุ่นเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีมันก็เข้ามาเราก็ต้องทำอย่างน้อยก็อาทิตย์ละสี่ห้าครั้งเนี่ยคเราที<ม>ครับ<ม>ก,ก็ต้องมีแหละครับ<อ>ชีวิตเราก็ต้องมีความสะอาดนิดนึงเอาให้หน้าตาเราจะดูสุขสงบไม่ใช่ ก็คือทำเองแล้วก็คือทำมาถึงเอ้าวแต่รู้อย่างรูปที่ถ yeah. ่ายมาแค่อกงานทุกวันเลยนะแค่จะแบบออกงานบินออกงานบินช่วงน er ี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็พยายามหาเวลาแหละเพราะแบบไม่ไม่ชอบเห็นแบบว่าให้ห้องสกปรกอ่ะเวลาเดินเท้าเปล่าแล้วแบบเจอฝุ่นแล้วมันจะแบบมีความหงุดหงิดค่ะอ่าอ่าอ่าก็คือสบายตอนนี้ก็คือเพราะว่าทำง่ายใช้เวลาไม่นาน ใช่ครับเพราะมันแค่เปลี่ยนหัวแล้วก็แบบสามารถทําความสะอาดได้ทุกรูปแบบแล้วฝาออกบอแ,แฟนหน่อยเพราะว่าบางคนเขาอาจจะแบบว่าเออไม่เชื่อชาญได้กันครับก็ไดสันนะครับตัวนี้ครับ V12s สามารถตอบโจทย์ได้ทุกทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการดูดฝุ่นหรือว่าถูพื้นนะครับก็สามารถทำได้เรียกว่าครบจบในเครื่องเดียวครับกับเทคโนโลยีของไดสันแร์ครับ เผื่อพักยาวล้อเล่นล้อเล่นเราะวทำงานแหละเพราะว่าเราก็ได้ไปรีชาร์จพลังมาแล้วตอนไปอเมริกาตอนนั้นก็หยุดไปเกือบครึ่งครึ่งเดือนได้ครับกลับมาก็ต้องใช้กำรมนิดนึงครับซึ่งพอเรานีเราจะต้องเป็นแบบนี้นะคือพอทำงานต่างๆมันต้องหาดรับก็ใช่ครับปกติเราก็พยายามจะแบบ work life balance นิดนึงเพราะแบบทำงานอย่างเดียวมันก็ อาจจะแบบปุ่ตปูไปอย่างเงี้ยครับใช่แต่มันต้องเคลียร์เคลียร์ลำบากเหมือนกันนะเพราะช่วงนี้ปูงานคงเยอะไงก็ส่วนใหญ่ก็ครับ<ไ>ก็จะแพลนล่วงหน้าแหละก็ <ๆ S 2> จะบอกแบบพี่ผู้จัดการว่า,าถ้าปีหน้าแล้วก็ขอล็อกไว้ช่วงนี้สมมติสงการก็สิบสามถึง23อะไรเงี้ยก็ขอล็อกไม่รับงานแล้วก็ให้พี่เขาไปเคลียร์กับลูกค้าต่างๆครับ ใช่ครับ <อะ S 1> ครับก็แบบอยากเหมือนแบบฟิลๆแบบโซเชียลดีทอกแหละผมว่าพอแบบทำไปเรื่อยๆมันก็ต้องแบบมีเวลาเคลียร์หวัวสมอง,องเราเคลียร์ร่างกายแบบปล่อยให้มีพีเรียดหนึ่งที่มันแบบไม่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับหรอ,อบ้า <c oughs> ช่วงนี้แอคทีฟจะตาย <c oughs> ใช่ไหมไม่มีใครตอบเลยไมม่ีใคนโซเชียลสกายไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเออ ที่มันแบบดูจาดูแบบเออโอ้ผมลงเยอะแล้วนะหมายถึงว่าไม่ไม่มีอะไรที่มันแบบดูไม่ดีอ่ะอะไอมาก็ดูไปทางนั้นเลยอ่ะขายตลกอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ขายหลอดละอาจจะเป็นแค่แบบผมส่วนตัวเราแบบเล่นโซเชียลเยอะๆเรารู้สึกแบบสมาธิสั้นบางครั้งหมายถึงแบบเราจะแบบโฟกัสหายไปอย่างเงี้ยเวลาเล่นโซเชียลบ่อยๆครับก็เลยแบบบางครั้งก็รู้สึกโซเชียลดีท็อกมันก็ ก็ดีรู้สึกแบบมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแปลว่าถ้าฝึกผูจ้จัดการไปเที่ยววันไหนจะพักเดรวกันไหมใช่ถ้าถ้าทําได้คือพยายามจะใช้ให้น้อยแหละเ<ม>พราะสุดท้ายไงเราก็ต้องดู G P S อย่างเงี้เนาะหรือไม่ก็ต้องตอบงานนะไม่งั้นเดี๋ยวผู้จัดก,การจะกินหัวมีไหมมีไหมมีมีช่วงเวลาที่แบบอ,อ๋อเพราะพี่ชั้นที่เคยบอกว่าเธอคือเคยถักแล้วคือหายไปเลยใช่ก็แล้วแต่ช่วงแหละส่วนใหญ่ก็จะแบบ แล้วแต่แบบบางงานก็แบบมันมันจะเลื่อนลงไปข้างล่าง,ง่ยพอแบบทิ้งไว้วันหนึ่งมันก็จะแบบเมสเซจใหม่มันก็จะรันเข้ามาใช่ไหมก็อาจจะไม่เห็นเคยไม่ตอบอะไม่ตอบไปทั้งคนนานแค่ไหนน่าจะเป็นปีนะครับก็พอพอมันรันลงไปแล้วเราไม่เห็นไงแล้วแบบเขาก็ไม่ได้ทักซ้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเมสเซจมาแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นแบบเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่สําคัญก็จะบอกอยู่แล้วแหละว่าให้โทรมาครับเขาชอบคุยมากกว่าชอบพิมพ์ ไม่คุยเหรอคุณไ่ชอบคุยใช่ถามเมื่อกี้คุณพูดถึงพี่ซันนี่ล่าสุดก็ไปเปิดเจอเขาแล้วเขาฝากกลับมาคุณไปเปิดเจอเขาทำไมเปิดเจอตรงไหนผมแค่พิมพ์บอกว่ากลับมารับงานแล้วดีใจที่แบบว่าเขาไม่ยังไม่ได้เกษียณไงเอาประโยอะไรผมบอกว่าอะไรว่าอะไรครับจะไม่ได้ก็เลยได้ครับคำชื่นชมมาดีใจไงผมก็ดีใจที่ ได้เห็นพี่เขาบนหน้าจออีกครั้งหนึ่งไงเพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้รับงานนานก็แ,แบบดีใจะที่บอกไปล่าสุดยังไม่ได้กเกษียณยังมีงานอยู่นี่กลับมากบบแฟนๆก็ตอบรับการกลับมาของเขาอย่างดีคัมแบ็กแบบล้นหลามเลยดากันดาดากันดาขย้อยครับขย้อยเขากลับมาค่ะมีแล้วคุณเห็นเล่าในโซเชียลเขาใช่ครับออคุมฐานเลยมีหนวดเลยมีหนวดผมสั้นลงเท่เลยครับ โดนแบบนี้บ่อยไหมโดนแบบโดนพี่แซนดี้ช็อตตลอดก็ประจามะอันนี้คือชีวิตจริงที่แบบเจอแบบไม่ไม่ไม่ใช่แค่ในโซเชียลชีวิตจริงก็เป็นประมาณนี้คือพี่แซนดี่ก็คือมีคำเย็นๆให้คุณตลอดใช่แล้วแบบสับใหม่บรรดาสับใหม่มาเรื่อยๆครับเป็นราชบัณฑิตเตยสถานทำไมถึงชอบไปแซวไม่ไม่ไม่ได้ชอบไปแซวคอมเมนต์เขามีแต่ดีๆอ่ะคอมเมนต์ใครครับคอมเมนต์ที่เขาลงแล้ว คนเข้ามาคอมเมนต์มมนมีแต่คอมเมอผมก็ดีผมแบบแสดงความยินดีที่เขากลับมายังไม่เกษียณเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรเรียกวคุณลูกเกษียณผมก็ดีใจที่เขายังไม่กลับมาเอ้ยที่เขายังกลับมาสยบข่าวเกษียณเรวได้โทรไปไหมคะยิงกรางไปหาไหมคะก็ส่วนใหญ่เมสเซจคุยกันมากกว่าครับแต่ถ้าเดี๋ยวเขาตอบเขาเป็นคนเล่นเล่นโซเชียลจริงๆเขาเป็นคนเล่นโซเชียลบ่อย ตอบครับตอบคือตอนสมัยตอนนี้ก็คือเริ่มตอบมาแล้วที่จริงตอบเคยด่าว่าเขาไม่ตอบตอบตลอดตอบตลอดมันก็จะมีบางครั้งที่แบบเราไม่ได้ตอบครั้งหนึ่งแล้วเขาก็แก้แค้นเราใยการไม่อ่านแล้วเราก็จะแก้แค้นเอากลับไปเรื่อยๆทำไมต้องเป็นคู่กันดูติงตองไหมไม่ทำไมเป็นคนสองคนทำไมที er es, ่จะต้องแบบ ผมอายุเท่านี้ถูกแล้วหมายถึงอายุเท่านี้แล้วไม่ตีกับวินเทนี้อ๋อมันไม่ได้ตีมันก็สนุกกันนั่นแหละครับก็พี่เขาก็แบบก็แบบโอ้ก็ตามสไตล์พี่ซันนี่แหละใช่ใช่ใช่อยู่บ้านเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาแบบเดี๋ยวยอมไปหน่อยมีอะไรบอกเขาไหมคะเขาาะกลับมาครับอยากให้เขากลับมาเรื่อยๆกลับมาครับคิดถึงเสมอครับเป็นแฟน ก็คุณซันนี่ซีสุวรรณเมธานนท์เสมอครับอยากเห็นใครย่อยครับใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ